สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับที่กำลังรับชมอยู่ทางช่อง YouTube ก็ดีช่อง Facebook Fanpage ลุงธัช Channel ก็ดีนะครับพี่น้องครับผมลุงธัชนะลุงธัชฮานอยลาวครับวันนี้ผมมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่หกธันวาเป็นนอยธรรมดานะครับวันนี้นอยพิเศษลงให้แล้วเหลือนอยธรรมดากำลังจะลงนะครับและวันนี้ก็มาเจอกันครับพี่น้องของเรามีใครโชคดีมั่งครับคอมเมนต์เข้ามาพูดมาคุยกันหน่อยนะครับซึ่งอันนี้เป็นของเมื่อวานนะครับเป็นของวันที่ห้านะที่ลุงธัชให้ไปศูนย์ห้าห้าศูนย์บนนะครับออกตรงๆเลยครับและศูนย์แปดแปดศูนย์ด้วยครับพี่น้องครับและชี้ไปที่วิ่งแปดครับถ้าเป็นของรัฐบาลน่าจะปังมากครับเพราะลุงธัชเพิ่งลงวันแรกนะพี่น้องครับคนยังไม่รู้นะครับก็ยังน่าจะยังไม่มีใครโชคดีกันเนาะมาครับมาดูของนอยธรรมดากันต่อเลยครับวันนี้นะครับมาลุงธัชลงให้ต่อเลยครับก่อนที่จะรับชมก็มาฟังคำเตือนจากลุงธัชนิดหนึ่งนะครับเป็นคำเตือนนะครับคำเตือนพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับคลิปวิดีโอที่ลุงธัชกำลังนำเสนอเป็นแค่แนวทางครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีเนาะพี่น้องครับมาเลยครับทีนี้ <coughs> ขออภัยครับช่วงนี้เป็นหวัดเหลือเกินพี่น้องครับตัวแรกนะครับกำลังวันของธรรมดาของเรานะนอยธรรมดานะลุงธัชชี้ไปที่หนึ่งเลยครับตัวแรกเลยนะลุงธัชชอบมากวันนี้ครับหนึ่งจะมาไหมศูนย์หนึ่งสองครับวันนี้ศูนย์หนึ่งสองตัวสอดแทรกนะครับมีเก้ามีเจ็ดมีสี่ครับวางแค่นี้ครับวันนี้ครับศูนย์หนึ่งสองตัววิ่งชี้ไปที่ศูนย์ครับ ชี้ไปที่หนึ่งพี่น้องครับ ศูนย์หนึ่งสองชี้ไปที่หนึ่งครับลุงธัชก็ วงกลมให้หนึ่งก็ยังเป็นไปบอกศูนย์หรือมันจะมาศูนย์พี่น้องครับ เขียนหนึ่งแท้ๆยังไปบอกพี่น้องเป็นศูนย์เลยครับหรือศูนย์จะมาพี่น้องครับ ศูนย์หนึ่งสองลุงธัชว่ามีโอกาสมาสูงมากๆครับ มาครับส่วนคู่ชุดนะ คู่ชุดคู่ชุด เดี๋ยวลุงธัชจับคู่ชุดให้นะครับ <coughs> แป๊บหนึ่งนะพี่น้องนะ เดี๋ยวนะครับพี่น้องครับแป๊บหนึ่งครับ ไปต่อเลยครับ ศูนย์สอง สองศูนย์ ศูนย์สาม สามศูนย์ เก้าสอง สองเก้า หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง สองหนึ่ง หนึ่งสาม สามหนึ่ง หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง หนึ่งหก หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปด แปดหนึ่ง หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง วิ่ง หนึ่งรองศูนย์ครับ หนึ่งกับศูนย์ มีโอกาสมามากครับหนึ่งกับศูนย์วันนี้พี่น้องครับ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ นี่นะครับพี่น้องครับตัวที่ชอบ ชอบหนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง วันนี้วางหกตัวพี่น้องครับ วางหกตัวนะครับที่ลุงธัชชอบครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวลุงธัชดูล่างแป๊บหนึ่งพี่น้องครับ ดูข้อมูลล่างให้แป๊บหนึ่งนะ ต่อเลยครับพี่น้องครับ ล่าง วิ่งแปดครับตัวเดียวเลยครับวันนี้ลุงธัชชอบแปดมาก แปดศูนย์ ศูนย์แปด แปดหนึ่ง หนึ่งแปด แปดสอง สองแปด แปดสาม สามแปด แปดสี่ สี่แปด แปดห้า ห้าแปด แปดหก หกแปด แปดเจ็ด เจ็ดแปด แปดแปด แปดเก้า เก้าแปด ลุงธัชรูดแปดให้เลยนะครับล่าง เดี๋ยวลุงธัชจะเน็ตอีกทีหนึ่งครับ ตัวที่ชอบนะครับ แปดห้าห้าแปดแปดสี่สี่แปด และกันศูนย์หก หกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ นี่คือตัวกันพี่น้องครับ วิ่งแปดนะพี่น้องครับให้แปดห้าห้าแปดแปดสี่สี่แปดอันนี้ก็เป็นตัวกันที่มันไม่มีในชุดนี้นะครับพี่น้องครับศูนย์หกศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดมันออกแล้วมันจะออกอีกหรือเปล่าตามที่จริงลุงทัศน์ชอบแต่เห็นว่ามันออกลุงทัศน์เลยไม่ให้ มันอยู่ในนี้แล้วนะครับศูนย์แปดแปดศูนย์ถ้าใครอยากตัดก็ตัดได้ แต่มันก็มีโอกาสออกมาได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ มาครับสำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ลุงทัศน์ขอทวนอีกครั้งครับหนึ่งชี้ไปที่หนึ่งกับศูนย์ครับ คู่ชุดก็ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง โดยเฉพาะหนึ่งห้านะพี่น้องครับ ตัวที่ลุงทัศน์ชอบมากหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับ ชอบที่สุดหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะ ตัวรองลงมาก็หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ที่ชอบที่สุดมีสี่ตัวเช่าวันนี้ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ก็ ลองลงมาครับตามลำดับเนาะ ถ้าใครอยากจะใช้น้อยๆก็หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งไปเลยครับ ส่วนล่างก็วิ่งแปดครับ มาครับสำหรับวันนี้ลุงทัศน์ก็คงจะนำเสนอข้อมูลแค่นี้เนาะ ถ้ามันผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะพี่น้องครับเพราะมันเป็นการคำนวณครับ มันไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่ามันจะมาจริงนะ ขอให้เข้าใจตรงนี้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องของเราโชคดีครับ